สวัสดีครับ ผมราชันแสงเกตผู้เชี่ยวชาญสินค้าพิเศษจากบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปวันนี้จะมาแนะนำเครื่องทำความสะอาด ชนิดไอน้ำในแบรนด์ของ KARCHER รุ่น SC ห้า EasyFix Premium สำหรับรุ่นนี้กำลังวัตต์ของมอเตอร์จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์ แรงดันในการพ่นไอน้ำจะอยู่ที่ สี่จุดสอง บาร์ สำหรับความจุหม้อต้มจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ลิตร ความจุของถังพักจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใช้เวลาทำงานในการต้มอยู่ที่ประมาณ สาม นาที ประสิทธิภาพในการทำความสะอาดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ต่อการต้ม หนึ่ง ครั้ง และอีกอย่างหนึ่งคุณสมบัติพิเศษที่เพิ่มเติมมา ซึ่งด้านบนมี volume ปรับความแรงของน้ำหรือการพ่นไอน้ำได้ถึง สี่ ระดับ ลำดับต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ในการใช้งาน ประกอบไปด้วยสายพ่นไอน้ำความยาวจะอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร ข้อต่อหัวพ่น หัวฉีดไอน้ำ หัวแปรงกลมชนิดขนแปรงเป็นหัวใหญ่ หัวแปรงกลมขนแปรงเล็ก หัวดูดปากแคบชนิดขนแปรงซึ่งจะใช้คู่กับผ้าซับไอน้ำ ท่อพ่นไอน้ำสองท่อน หัวดูดหน้ากว้างชนิดงานพื้น พร้อมผ้า หัวดูดหน้ากว้างชนิดงานพรมสำหรับเครื่องพ่นไอน้ำ KARCHER ในรุ่น SC ห้า EasyFix Premium นี้คุณสมบัติพิเศษของมันก็คือ สามารถฆ่าเชื้อโรคชนิดที่เป็นแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถฆ่าเชื้อโรคชนิดโคโรนาไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ผมขอจบการแนะนำเครื่องพ่นทำความสะอาดชนิดไอน้ำในแบรนด์ของ KARCHER รุ่น SC ห้า EasyFix Premium ไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามเพจของ KARCHER เค ที ดับเบิลยู Group ด้วยนะครับ สวัสดีครับ